สวัสดีครับ ลุงเพลินไร่แดงสะอาดนะครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวชมไร่มันนะครับ ไร่มันหวานญี่ปุ่น ตรงนี้เป็นซินสวีทนะครับ อันนี้เป็น ส้มโอกินาวา ส้มโอกินาวา เนื้อที่ประมาณสองไร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหัวมันกัน เออว่า เวลาเรา ปลูกแล้ว ได้ผลผลิตเป็นยังไง เพราะว่า โดยมาก ที่ลูกค้ามาส่งนะครับ ผมก็รับซื้อยูโรละยี่สิบบาททั้งปีนะครับ แต่ว่ามันมามันไม่เป็นมัน มันมีแต่แมง มันเป็นแมง มันไม่ใช่เป็นมัน แล้วมาก็หัวใหญ่เกินนะครับ หัวใหญ่เกินที่เราจะไปอบไปนึ่ง เพราะเราขายมัน ที่เอาไปนึ่งกินไปอบกินนะครับ ไปอบเวฟ เตาไมโครเวฟ จะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เราก็จะไม่เอาไปส่ง L คือใหญ่เกินนะครับ นี่ครับ ปลูกมันให้มันเป็นมัน ใช้หัวเท่าแข้งเท่าขา อันนี้ก็ยังเป็นไซส์ M อยู่ นะครับ พอได้ M ถ้า L L ก็ยังขายได้ ถ้า แอล แอล นี่เราขายไม่ไหวเลย เอามา ให้เราช่วยซื้อเราซื้อไว้เราขายไม่ได้ นะครับ ถ้าสภาพเนี้ย ไม่มีแมงไม่มีด้วง ผิวพรรณอย่างนี้มีเท่าไหร่เราก็ซื้อใช่ไหม แต่มาแต่ละเจ้าไม่เคยเป็นมันสีผิวก็ทกทกลอกลอก นะครับ มันเราต้องให้ได้คุณภาพ คิดจะขายทำให้มีคุณภาพ ถ้าปลูกเพื่อได้ ไม่ต้องเอามาครับ ปลูกเพื่อได้กิน ปุ๋ยยาไม่ฉีดไม่ใส่ มีแต่แมง ขายครึ่งทิ้งครึ่ง นี่ครับ เต็มฝ่ายมืออย่างนี้ อย่างนี้ยี่สิบบาทเราซื้อแน่นอน ให้ไซส์อย่างนี้ ทรงอย่างนี้ ไม่มีแมง ไม่มีด้วงเนี่ยครับ เราก็ซื้อได้ ใช่ไหม เราก็ไปขาย ได้ราคานิดนึง เพราะว่าเราต้องไปล้างอีก ไปคัดไซส์ อย่างนี้ผมก็ขายนะ ที่ไร่ โลห้าบาท สามบาทก็ขาย หัวเล็กๆเอาไปเชื่อม มันใหญ่จัมโบ้ก็ ขายแม่ค้ากล้วยทอดก็แค่สิบบาท นี่ครับ นะ มันให้มันสีผิวอย่างนี้นี่โอกินาวาส้ม สีให้มันอย่างนี้ไม่ใช่ออกสีส้มๆเป็นแครอท นะครับไซส์นี้ เนี่ยกอหนึ่งสามหัวที่ใช้ได้ เราก็ให้ราคาไอ้ที่ใช้ไม่ได้ตกเกรดเราก็ไม่ว่าหัวนี้ก็ใช้ได้นะ ทำของให้ได้คุณภาพ แล้วถ้าไม่ได้ราคาเราค่อยมาบ่นกัน อันนี้เราเอาไปบ่มก่อนนะครับส่งออกก็อยู่ที่เจ็ดสิบบาทหกสิบบาท มันสวยมันไม่มีแมง ใส่ได้คุณภาพ ไม่ใช่หัวเท่าแข้งเท่าขา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยช่วยซื้อได้แต่ผมไม่รู้จะไปไหนแม่ค้าเขาไม่ซื้อครับ เอาไปกินไปบ่มมันก็ไม่ยุบอันนี้ไปบ่มแล้วอาจจะยุบ อันนี้ก็ประมาณ กระป๋องกาแฟขึ้นไป นะครับใสสวย อย่างหลุมแรกเนี่ย อุ้ย ทำให้มันได้คุณภาพ เราก็ยินดีขาย ดูมันดูที่สีผิวถ้ากระด้างกระด้างคือมันแก่อายุเกินประมาณ เกือบเก้าสิบวันเงี้ยมาให้เราหัวใหญ่เกินขายไม่ได้ครับ ซินสวีทนี่ก็สามเดือนนะครับขอโทษที ซินสวีทนี่สามเดือนแล้ว แต่ก็คิดว่าน่าจะขุดได้แล้วล่ะเดี๋ยวลองเทสดูหัวหน่อย พอดีตัดต้นไป ลองดูซินสวีท ครับซินสวีท ซินสวีทโรส ใช้ได้แล้วครับเนี่ย เต็มฝ่ายมือเขาจะออกกลมหน่อยซิน บางหัวก็ยาวบางหัวก็กลม ครับนะ ก็ได้ดีสองหัวเนี่ย ให้ขายโลละสิบบาทยี่สิบบาท ซินสวีทโลละห้าสิบครับ อันนี้ ขึ้นใส่ร้อยได้อันนี้ห้าสิบ อันนี้ขึ้นใส่ร้อย เอส กับ เอ็ม กองมีสองหัว เราก็ต้องเอาไปคัดไซส์เอาไปบ่มฟ้าจะได้ที่ได้ทาง น้ำหนักให้นะครับ อันนี้เราก็ซื้ออยู่แล้ว ลูกไร่ถ้าลูกไร่เรายอดเราไปเราซื้อครับ โลละสี่สิบบาท นะครับ โลละสี่สิบบาท แต่เราไปขายร้อยร้อยห้าสิบนี่เพราะว่าต้องบวกค่าส่งค่ากล่องค่า พนักงานแพ็ค นะครับ ถ้าอยากกินถูกก็มาที่ไร่โลละร้อยก็โลละห้าสิบครับ สดสดจากไร่ แต่ถ้าสดความหวานจะไม่ไม่ได้ที่นะครับต้องบ่มสักเจ็ดวัน อันนี้มาขุดไปได้ไป สามสิบโล ร่องหนึ่ง ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการขุดสักประมาณหนึ่งไร่ วันนี้ก็ปาเข้ามาวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไร่เรามีพื้นที่เพียงพอสำหรับความต้องการของลูกค้า เราจะปลูกถอยรุ่นไปเรื่อยๆ นะครับที่ไถตากแดดเตรียมพร้อม ร่องนี้ก็ยาวไป ลงไปข้างล่างก็จะเป็นส้มโอกินาวาอีก ด้านล่าง ตรงแทงน้ำประปาโน้นจะเป็น น้ำผึ้งอินโดเบนิฮารุกะนะครับอันโนอิโมะ เราจะมีสลับเดือนออกนะครับ ฝากกดติดตาม ลุงเพลินไร่แดงสะอาดด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าอยากกินมันเข้าไปเพจไร่แดงสะอาดเกษตรกรออนไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ